เราจะพามากินลาบควายดิบกันที่ร้าน โฮงลาบค่ะ จังหวัดพะเยา เป็นน้ำชีวภาพอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อ
มีผักด้วย เยอะๆกันไปเลย 1 2สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่อง Mayzing Vlog ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ ที่กำลังรับชมวิดีโอนี้อยู่เพราะว่าวิดีโอนี้เป็น EP แรกของช่อง นะคะ แล้วก็วันนี้เราจะพามากินลาบควายดิบกันที่ร้าน โฮงลาบค่ะ จังหวัดพะเยา อยู่ที่กวานพะเยา เดี๋ยวเสียเวลาเลยเราตามเข้าไปดูกันดีกว่าไป วันนี้เราจะกินหนึ่งเลย ลาบเนื้อดิบหนึ่ง แล้วก็แกงอ่อมเนื้อหนึ่ง แล้วก็
แกงฮังเล
แกงฮังเล หนึ่ง
จิ้นส้มหมกไข่
อันไหนอยู่ไหนวะ อันไหน
เนี่ยเนี่ย ข้างล่างฮังเลเอาไหม
เนี่ยเหรอจิ้นส้มหมกไข่หนึ่ง แล้วก็ข้าวเหนียวสอง
อ่า
โอเค เมื่อวานเนี่ยเราได้ไปกินลาบควายป้าไหลมาแล้ว ซึ่งอยู่ที่เชียงราย
ตามรอยลุง
แล้วเป็นร้านลาบที่เด็ดที่สุด แล้ววันนี้เราจะมาลองกินที่นี่แล้วเรามาเปรียบเทียบกันว่ารสชาติแตกต่างกันยังไง อาหารมาแล้ว ตอนนี้เหลือ เพิ่มสั่งจิ้นนึ่งไปหนึ่งอย่างยังไม่ได้มา เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองอันนี้ก่อนนะ น้ำลายไหล ลาบควายดิบ ลาบควายดิบขม เราก็จิกข้าวเหนียวเข้ามานะคะ แล้วก็กำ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  แล้วก็แบะๆนิดนึง เสียงสับเขาแบบ
โป๊กเป๊ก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 
เสียงกังวานมาก แบบเยอะๆกันไปเลย 1 2เนื้อสดมาก หวาน หอมเห็ดลาบ อันนี้คือปลาอะไรไม่รู้นะคาดว่าน่าจะขม ถือว่าเป็นอีกร้านที่ดี ให้ คะแนนเต็ม5อันนี้ให้ 3.5 อืม ดีไหม
เป็นไง
มีพริกดองน้ำปลา
ไป ไปให้คะแนนว่า
อืม อันนี้แกงฮังเล ฮังเลเนื้อ
ฮังเลหมูเปล่า
เอ๊ะอันนี้เป็นฮังเล
หมู
หมู
อืม
กลิ่นเหมือนคล้ายๆเอาแค่ดมกลิ่นก่อนกลิ่นเหมือน
มัสมั่น
พะโล้ แล้วก็ เขาจะมีเหมือนเป็นสามชั้นเป็นหนังชั้นมันแล้วก็เป็นเนื้อแล้วก็มีขิง โอเค ลองหนังก่อนเลยหนึ่งสอง อืม หอมหอม เค็มเค็มหวานนิดนิด เคยกินล่าสุดที่ไหนอ่ะ
ก็ ที่หน้าราชภัฏนครสวรรค์อะ
อืม รู้สึกอันเนี้ย
เปรี้ยว
อันนี้จะ อืม มีรสเปรี้ยวติดนิดนิด ก็ถือว่าโอเค ต่อมา นี้เป็นหอมเนื้อ
ๆหอม
เขาก็จะมีเนื้อ มีเครื่องในด้วยนะคะ อันนี้ตับเหล็กแล้วก็ขอบด้ง ตับเหล็กก่อนเลย หนึ่งสอง อืม อันนี้ความรู้สึกเหมือนมัน จืดไปนิดนึงอ่ะแล้วก็ไม่ค่อยขมเท่าไหร่ ได้อยู่ ขออีกที อืม ใช้ได้ ลอง อืม ตั้งกล้องกินได้เดี๋ยวลองจิ้มนึ่งอีกอย่างหนึ่ง ขอบคุณค่ะ
อืม
จินจินจิ้นจิ้นนึ่ง
เส้นหนึ่ง
ออกเสียงยาก จิ้นนึ่ง กับน้ำพริกค่ะ มาเลย อันนี้เขาให้มาเป็นชิ้น นุ่มตอนแรกเห็นมันเป็นแบบนี้นึกว่าแข็ง แต่นุ่ม น้ำพริกค่ะอันนี้ที่นี่เขาจะดูแห้งๆหน่อย แต่ว่าข่านี่คือแบบเห็นเป็นฝอยข่าเลยอะนะหนึ่งสอง หอมด้วย จิ้น อือหือ
มาร้านป้า
อืมอันนี้ค่ะร้านป้ามากเลย มันนุ่มอ่ะแล้วมันแห้ง
อืม
ลอง น้ำพริกข่าคล้ายๆอ่ะ
ยัง อืม
อืมเผ็ดเนี้ย นุ่มมากเลยทุกคน ขาดเลยอ่ะ เรา ผมมาก อืม อืม ถึงว่าผักหายไปเยอะ กลับบ้านไหมเนี่ย
นี่อร่อย
ไม่
อันนี้คือน้ำพริกขาใช่ไหม
เนื้อหาเนื้อก่อน
หนูนึกว่าขากล้วยเลย
ในนี้เขาก็จะมีข้าวโพดพวกขิง มีถั่ว กระเทียม อืม คล้ายๆอารมณ์เหมือน พะโล้อะ แต่หอมกว่า
แบบเปียกมีไหม
นี่คือการฟังเสียงลาบควายดิบ
มันสับ
เสียงแบบนี้เลยจ้ะ แล้วลาบควายดิบเขาเด็ดจริงๆว่ะชอบมากเลยอะ แล้วเขาสับละเอียดมากเลย ดูดิ หนึ่งสอง ชอบมากเลยอะ ลาบควายคือเด็ด
นี่อะไรวะ
อันนี้เหรอ หัวพา
กะเพราควาย
มีกะเพราควายด้วยนะ แต่ว่า กินได้น่ะหมายถึงว่า
หืมเผ็ดอ้วนจะไปกิน
มันน่าจะเผ็ดอ่ะ
อ้วนไปหยิบมา
ไม่รู้อ่ะมันอยู่ด้วยกัน อืม เอ้า ฝีมือมันชอบเมนูไหน
หมดเลย
หมดเลย น้ำพริกค่ะ อืม เนื้อนะเนื้อคือหลุดเลยหลุดเลยจ้ะหลุด นุ่มมาก
อืมไม่อร่อย
มันหอมมากเลยอ่ะ
ที่แรกมันจืดอืม
อืม แล้วกินกับ คุยคุยคุย หนึ่งสอง อืม กินกับพริกดองน้ำปลาเข้ากัน แล้วก็ผิวขาว อร่อยแค่ไหน <laughs> นึกภาพเอา นี่ หนึ่ง สอง สาม ดูนะคะ ลาบดิบ ชิ้นนึ่ง ข้างใน อ๋อ ไม่เหลือ
เดี๋ยว ไปก่อน
อย่าเพิ่งค่ะ สำหรับใครที่อยากต้องการมาก็คืออยู่ที่จังหวัดพะเยา อยู่ตรงกว๊านพะเยาเลยเนาะ
ไม่รู้จัก
ปักหมุดมาแล้วพิมพ์คำว่า โฮงลาบ โฮงลาบแค่นั้นแหละมาถูกเลย แล้วก็สุดท้ายแล้วนะคะ ฝากช่องของช่องเมซิ่งด้วยนะคะ อย่าลืมทุกคนกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เมย์ด้วยนะคะ